จากแล้ว
ตายแล้วถ้าพ่อนั่นรับระบาดนี่เตือนทำไมพ่อ
เอออีพ่อป้อม
โอ้
อีพ่อป้อมคณิตสุพลอยู่ไหนจ๊ะ
เนี่ยแล้วก็
อ๋อ กวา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 กปักปักปักมาแล้วจ้า
มาแล้วเว้ยรอคอยกันมานานกว่าจะออกได้เชือกขาดแล้วขาดอีกมันต้องว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวงามหัดกันออกมาเรือใหญ่เรือใหญ่ห้าสิบห้าใบไผ่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเลยว่าตาตาทีราธานีจากบ้านคุณเรืออับเอาไว้ตักไฟตักอัดตักฟัดตักบนตักเบียดตักเสร็จตักสีตักปัตักยี่มีกันขึ้นมาเอาเราเว้ยคุณทัพร่องน้ำแบบเอิ้นฝั่งบ้านเอาเราไว้คุณทัพไม่ยัดไม่ย่อไม่ถอไม่แท้คนทัพมาเต็มศึกวันนี้จะเปิดศึกวัดใจเปิดศึกวัดใจหามันใส่กันมาปิดหูปิดตาปิดประตูบ้านปิดประตูบ้านน้ำกระจุยกระจายสัตว์กันมาแบบนี้นัวเนียนัวเนียอยากกับผัวเมียตีกันแล้วเว้ย
เอาละเว้ยดูไม่ออกบอกไม่ได้ทำนายไม่เป็นว่าใครนี่ใครใครตามใครว่าไงขุนทัพจากบ้านทัพไทยและก็ขาดคู่เดือเอาขาดคู่เดือเป็นเดิมพันยังคู่ขี้สูสีจูดีดูดีกันดูไม่ออกบอกไม่ได้ทำนายไม่เป็นจะหนีไปไหนขุนทัพเริ่มแรงขึ้นมาว่าไงอัครราชธานีจะหนีพ้นคนหลายใจหรือไม่ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นปืนไม่มีหนีไม่พ้นคนหลายใจ
เดินไม่พ้นคนหลายใจเอาละว่าชิงว่าชิงพิบดูออกบอกได้ก็ดีว่าฝั่งตรงข้ามรองกว้างกว้างร่องน้ำแล้วจะแสงอุปกรณ์ว่าไงราชธานีราชธานีเริ่มตีแรงแสงอุปกรณ์แล้วจะหนีตลอดรอบฝั่งใจทีก้นแพ้ไปว่าไงราชธานีเริ่มนี้อะไรเริ่มนี้คุณทำเริ่มนี้อะไรเริ่มนี้อะไรเริ่มนี้ราชธานีเริ่มนี้คุณทำเริ่มจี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 แล้วก็พรวด
เข้าเส้นชัย
โอ้โห
โอ้
รอผลตัดสินครับเฮ้อ มันหยังเนาะคือเป็นสีเหิมเหิม
โอ้ย ผู้ใดน้อยจีเข่ามาสู่กินบาทเนี่ย คอยว่าว่าขอเสียงพรพระวิมลหน่อย